สวัสดีครับพี่นี่ครับจัดแบตเตอรี่ใหม่ให้เรียบร้อย นี่แบตเตอรี่ใหม่ น้ำมันเครื่องใหม่ นะครับใบมีดเรียบร้อยเอาติดเครื่องให้ดูครับ นี่ครับนิ่มๆเลย อ่าเดี๋ยวจะถอยหลังให้ดูพอดีผมไม่ไม่ได้ขึ้นไปนั่งนะ อ่าถอยหลัง นี่ครับนิ่มๆเลยไฮดรอลิกนะไฮดรอลิกทั้งคันนะ นี่เดินหน้า นี่ครับ เดินหน้ามีหลายเกียร์นะ โอเคนะครับลงใบมีดมันต้องนั่งถ้าไม่นั่งปุ๊บมันจะดับ โอเคนะครับต้องนั่งขับถึงจะลงใบมีดได้ สวยคันนี้สวยจริงๆนี่ครับเป็นระบบ rack ด้วยนะใช้ rack เลยนะเห็นไหม rack สองอันคู่กันเลย นิ่มๆเลยครับเครื่องเครื่องนิ่มมาก ดับเครื่อง ติดเครื่องให้ดูใหม่ทีนึง นะครับ โอเคนะนิ่มๆ